วันนี้ก็เป็น วันพฤหัสที่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราได้ สวดมนต์ภาวนา เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ สรรเสริญ องค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ เราได้สรรเสริญคุณของพระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนแล้ว ได้เข้าใจได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง ถึงรูปถึงนามสังขารทั้งหลายว่าเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาหรือเห็น สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นสมมุติ บัญญัติ เมื่อเห็นสมมุติบัญญัติขึ้นมาจิตก็เป็นวิมุตติหรือว่าหลุดพ้น จากอุปทานได้อย่างเด็ดขาด ในเบื้องต้นก็เรียกว่าทำลายอุปทาน ในเรื่องของความเห็น เพราะธรรมชาติของจิต ที่ยังมีความหลงครอบคลุมอยู่เนี่ย ก็จะมีความเห็นผิด จากความเป็นจริงไป เห็นว่ามีตัวเราเห็นว่ามีของของเรา มีเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา แต่เมื่อยังมีความเห็นอย่างนี้ยังมีตัวเราอยู่ นะพระพุทธองค์ก็ ทรงมีความฉลาดในการสอน ในเรื่องของศีลธรรม ให้ละบาปบำเพ็ญบุญซะก่อน ละความตระหนี่ถี่เหนียว ให้รู้จักการทำทานการเสียสละ ในจิตที่มีความพยาบาทก็มีอภัยทาน ไม่ให้ปองร้ายกัน เราจะพระองค์ก็ทรงสอนให้เราเจริญเมตตาภาวนา เพราะว่าทุกวันพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว แสงสว่างปรากฏขึ้นมาแก่โลก แล้วเดี๋ยวก็เคลื่อนคล้อยไปถึงเที่ยงวันบ่ายโมง ในที่สุดแล้วก็ พบค่ำขึ้นมา วันเวลาก็ ผ่านไปอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างความดี เราทำตามความรู้สึกที่มีตัวเราของเรา ไปมากๆเข้าแล้ว มันเป็นตัวตนที่ฝังแน่น แล้วมันก็จะหยาบลงไปเรื่อยๆ คุณภาพของจิตมันก็จะหยาบลงไป กระด้างลงไป มันก็มืดมิดปิดบังไปอีก นั้นจิตตรงนี้น่ะ เราทำความดีมันก็จะสว่างไสวมีความสุขขึ้นมา พระเจ้าพระองค์ก็ทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ จึงได้เสียสละ เวียนว่ายตายเกิดนำมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะ ก็จะมาสอนให้พวกเราเข้าใจในแนวทางที่จะพ้นทุกข์ขึ้นมา เมื่อเราทำตามธรรมะของพระองค์ที่ทรงสอน โดยเบื้องต้นที่จะว่ากันละบาปทั้งปวง เห็นแล้วว่า บาปเกิดขึ้นทางกายวาจาแล้วก็ใจ ทางกายทางวาจาเราพยายามฝึก ในเบื้องต้นมันจะยากลำบากเหมือนกัน เพราะเราเคยทำตามความรู้สึกของตัวเอง มีอารมณ์โกรธก็ทำไปตามความรู้สึกของตัวเรา มีอารมณ์โลภก็ทำไป ทำหลงก็ทำไปทางกายวาจา ไม่ได้สำรวม แต่เมื่อเราเห็นโทษของความวุ่นวาย ความไม่มีศีล เห็นประโยชน์ของความมีศีล ตรงนี้เราก็เกิดใหม่ ทางจิตใจ เกิดเป็นมนุษย์อีก ครั้งหนึ่งที่จิตใจ ที่แรกเลยเราก็คิดว่าเราเป็นมนุษย์นะ มนุษย์นี่ต้องเป็นจิตใจที่สูง มนะแปลว่าใจ อุสะแปลว่าสูง มนุษย์ต้องมีใจที่สูง กว่าสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายเขาจะรักษาศีลยาก เพราะว่าต้องหาอยู่หากินไป เลี้ยงชีวิต ดิ้นรนอยู่อย่างนั้น เบียดเบียนซึ่งกันและกันอยู่นั่นแหละ แต่มนุษย์นี่ ถ้ามีจิตใจที่ไม่ดีงาม ไม่มีศีลธรรมก็ไม่ต่างกันกับ สัตว์ทั้งหลาย แต่เมื่อมาเห็นโทษ ของความไม่มีศีล เห็นประโยชน์ในการรักษาศีล ก็เลยตั้งใจมา เนี่ยการเกิดขึ้นมาของใจ ของธาตุรู้นี่ก็เกิดขึ้นมาใหม่ อาศัยธรรมะขัดเกลาอาศัยฟังธรรม คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาจจะอยู่ในตำรา หรือมีพระ หรือมีเพื่อนเราแนะนำก็ได้ เรามาพิจารณาแล้วเห็นโทษอย่างนั้น แล้วก็ปฏิบัติก็เป็นธรรมะ เกิดขึ้นมา ที่ใจ ใจก็สูงขึ้นมา เรื่องของศีลธรรม เมื่อเราละบาปได้อย่างนี้ เราก็รู้จักบุญ การทำบุญทั้งหลายจะเป็นทานเป็นศีลเป็นภาวนาเรื่องของบุญ การแผ่เมตตาจิต การสาธยายมนต์ก็เป็นเรื่องของบุญ การอ่อนน้อมถ่อมตัว การช่วยเหลือกิจการงานทั้งหลาย การช่วยขวนขวายในงานส่วนรวมอันนี้ก็เรื่องของบุญทั้งนั้นนะ แล้วเราทำบุญแล้วก็แผ่เมตตาจิตให้คนอื่นอีก ก็เป็นเรื่องของบุญกุศล เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบประการนั่นเอง เรามีความเห็นที่ถูกต้อง อันนี้ข้อนี้สำคัญ เพราะมีความเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องชาติหน้า เรื่องของกรรมเนี่ย ถ้าไม่เชื่อเรื่องนี้แล้ว เชื่อว่าตายแล้วศูนย์ ผลบุญผลกรรมไม่มี นี่ก็เป็น มิจฉาทิฏฐิไป ซึ่งเป็นกรรมหนักมาก แต่เมื่อเรามีความเชื่ออย่างนี้ เป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ ประกอบไปด้วยประโยชน์ เราก็พยายามฝึก บำเพ็ญและปฏิบัติ ในศีลสมาธิและปัญญา ทำความเห็นให้ตรง เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นสมมุตินั่นเอง อันนี้คือเข้าไปสู่แก่นของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เราจะมีปัญญาอย่างนี้ มีมุตเกิดที่จิตอย่างนี้ใจจะสว่างไสว มันก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยเหมือนกัน ถ้าจิตไม่สงบ สมาธิไม่ตั้งมั่น ปัญญาก็ไม่เกิด งั้นการที่เรามีศีลอย่างนี้ ศีลสังวรนี่ เป็นไปเพื่อที่เราจะต้องการให้เกิดสมาธิ นี่ก็เรียกว่าการปฏิบัติที่ถูกต้อง เรื่องของศีลสมาธิปัญญา ต่างเดินมรรค มีองค์แปดประการ ทางสายเอกสายเดียวที่จะ ให้จิตของเราพ้นจากความทุกข์ได้ เราก็มาพิจารณาถึงว่าตัวเราของเราอยู่ที่ไหน เกิดขึ้นได้อย่างไร ร้อยปีที่เรานั่งกันอยู่นี่ เราไม่มีเราไม่มีร่างกายนี้ นี่อีกร้อยปีก็ไม่มีอีกแล้ว มันหายไปแล้ว ทุกวันนี้เราก็อาศัยลมหายใจเป็นอยู่ในร่างกายเนี่ย ไม่มีลมหายใจไม่มีออกซิเจนเราก็ตายแล้ว ร่างกายนี้มันตายทันที จิตไม่อยากตายเขาก็ตายเขาเรียกว่าตายไม่มีการหมุนเวียนนั่น ธาตุลมก็ไม่มี เข้าไปแล้วธาตุ เลือด อยู่ไม่ได้อะ มันเสียหมดอะ ระบบมันขัดข้องหมด เป็นคนตายจริงๆไม่มีหรอกมีแต่ธาตุที่มันแตกสลายไปนั่นแหละ เป็นคนไม่มีเป็นสัตว์ไม่มีเป็นแต่ธาตุที่มันแตกสลาย หมดลมหายใจไปเท่านั้นเอง จิตก็อยู่ไม่ได้เหมือนจิตเข้ามาอาศัยธาตุนี้อยู่เป็นเครื่องมือสื่อสาร ที่รับรู้อารมณ์ก็มา ถ้าจิตฉลาดก็เอามาสร้างความดีไป จิตไม่ฉลาดมันก็ ทำกรรมที่ไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องฝึกจิต ฝึกจิต ให้ดีให้งามขึ้นให้เจริญขึ้น นี่ มาเรามาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วเราก็ปฏิบัติตาม เราก็ต้องน้อมเข้าไปหาธรรมะ มาหาความบริสุทธิ์ ไปหาสิ่งที่ดีนั่นเอง เมื่อเราไปเรียนหนังสือเราก็ต้องเข้าไปหาอาจารย์ นี่ เราก็ต้องน้อมไปหาธรรมะความเป็นจริงก็คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ยอมรับ นับถือ ตามความเป็นจริงของสังขาร เราจะเห็นธรรมะในเบื้องต้น เราก็ต้องมาฝึกภาวนาดูลมหายใจเข้าหายใจออกในเบื้องต้น ซึ่งการรู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่อย่าไปบังคับลมหายใจให้สั้นหรือให้ยาว ถ้าเรามีการบังคับลมหายใจอาจจะ เกิดความตึงเครียดขึ้น อาจจะปวดศีรษะ หรือเกิดการบีบขมับอะไรอย่างนี้ นี่มันตึงละ เกิดทุกขเวทนากับร่างกาย การปฏิบัติไม่ใช่อย่างนั้น ต้องให้พอดีพอดี แต่ถ้าเรา ทำไปแล้วถ้าทำถูกวิธี เกิดความสงบขึ้นอาจจะเกิดปีติ กายโยกโคงได้กาย เย็นซาบซ่าได้ กายเบาได้นี่เรียกว่าปิติทั้งนั้น ก็จะเป็นอารมณ์เกิดจากความสงบ การกำหนดรู้ลมหายใจแต่บางคนก็ไปบังคับลมไป อาจจะใช้วิธีการใหม่ๆที่รู้ลมแล้วก็นับหนึ่งหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ห้า หายใจออกก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้า หรืออาจจะหายใจเข้านับถึงห้าหายใจออกนับถึงหกก็ได้นะ ให้พอดีพอดี ไม่ต้องไปบังคับลม นับอย่างนี้ในที่สุดแล้วจิตสงบนิ่งไม่คิดเรื่องอื่นนะ จิตไม่คิดเรื่องอื่นเนี่ยก็สงบ เมื่อสงบก็มา เป็นสมาธิ อันนี้ปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติแล้วเกิดตึงเกิดเครียดเกิด เอ่อเกิดทุกขเวทนากับร่างกายปวดศีรษะอย่างนี้ไม่ถูกต้องละ เพราะเราอยู่สบายๆเราก็ไม่เป็น พอไปภาวนาเราไปบังคับก็เกิดขึ้น แสดงเราไปบังคับลมหายใจ ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่เราทำอย่างนั้นแล้วไม่ถูกกันก็กลับมานับแบบที่อย่างที่อธิบายมาแล้วนะ ให้สงบ แล้วก็พยายามทำนะ ทำให้ต่อเนื่องแหละหนึ่งแรกก็อาจจะใช้แค่ห้านาทีสิบนาที ต่อไปก็สิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือชั่วโมงนึงก็ได้ ฝึกสงบ ให้จิตสงบ จิตสงบแล้วก็มาคิดพิจารณา ว่าเราไม่ทุกข์เรื่องอะไรบ้าง ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไร อุปทานเป็นเหตุเกิดทุกข์ขึ้นมา เมื่อเรารู้อย่างนี้จิตมันก็ละตรงอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นได้ใจก็ทุกข์น้อยลงทีละน้อยนะ เราก็จะมีศรัทธาในการปฏิบัติ นะนี่การพัฒนาจิตเป็นตามระดับอย่างนี้ การรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นก็เป็นเรื่องของการระลึกอยู่ในกาย เดินในระหว่างวันแล้วการยืนการเดินนั่งนอนแล้วก็มีสติ อย่างพร้อมทั้งคำบริกรรมพุทโธด้วยก็ได้นะพุทโธธัมโมสังโฆ หรือพุทโธคำเดียวแล้วก็บริกรรมอย่างนี้ทำไป เราฝึกทำอย่างนี้แหละ นะ ฝึกอบรมจิตของเราอย่างนี้ทำเสมอเสมอ พยายามมีสติทั้งวันนะ ตอนเย็นเรามานั่งมาสวดมนต์ภาวนาสงบได้ง่าย หรือในบางครั้งมันมันเหนื่อยมันเมื่อยมันล้ามาเกินไป อาจจะนอนพักก่อนตอนเช้าขึ้นมาก็นั่งสมาธิ อากาศสบายๆนะหน้าหนาวอย่างนี้ด้วยอากาศสบายนั่ง มันกายเบาจิตเบาได้นะ นี่ แต่ว่าที่แรกเลยเราอาจจะหลงไป ทุกข์ วุ่นวายไปตามอารมณ์เราลืมไป จิตเราลืมไป มาทุกข์มากๆหาทางออกไม่เจอ บารมีเราจะคิดถึงว่าเราเคยทำสมาธิได้นี่นะ เคยฝึกแล้วกายเบาจิตเบานี่ลองดูสิ เข้ามากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก กายเบาจิตเบาโล่งไปหมดอารมณ์เนี่ยข้ามไป นี่แหละมันก็วุ่นวายนี่ต้องมาฝึกกันอย่างนี้แหละ ให้พยายามทำเพียรปฏิบัติ ภาวนา ในบางครั้งก็มีเวทนาเกิดขึ้นก็ดูเวทนา เราสติเรามีกำลังดีเราก็ดูเวทนาได้จิตแยกจากเวทนาได้ แต่ถ้าไม่พอเราก็ต้องมาฝึกรู้ลมหายใจ หรือมาบริกรรมภาวนา หรือถ้ามันยังวุ่นวายนะ นึกในใจก็ได้ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆท่องอยู่ในใจ หรือจะไปพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้ให้จิตเราอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งหน้า ให้สงบเถอะ เราต้องมั่นใจว่าเราทำอย่างนี้นะจะสงบได้อะ ถ้าเรามั่นใจแล้วนะ เราทำแล้วก็ได้รับความสงบ เราก็เข้าใจในการปฏิบัติ ในทางในเบื้องต้นนี่แหละที่จะมีศรัทธาทุ่มเทกำลังกายกำลังใจเนี่ย บางทีมันก็มีความคิดเข้ามาขัดขวาง เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติคือความสงสัยเราต้องวางเอาไว้ก่อน นะให้เราฝึกไปอย่างนี้นะให้ตั้งใจแหละ ทำไปในที่สุดก็จะเห็นแหละทุกอย่างเป็นสมมติใจวิมุตติขึ้นนั่นแหละ มันจะโล่งโปร่งเลยจิตมันจะเข้าใจธรรมะ เราจะน้อมกราบพระพุทธเจ้ายังซาบซึ้งนะ ซาบซึ้งแท้ๆเพราะว่าเห็นธรรมะเนี่ย โอ้พระพุทธองค์ทรงเมตตากรุณาอย่างนี้นะ เห็นซาบซึ้งในใจเลยนะนี่ฝึกนะ มีโอกาสดีแล้ว เห็นไหมโลกทั้งโลกมันวุ่นวายครับเพราะอะไร เกิดขึ้นมามันก็มีโรคภัยไข้เจ็บก็มีโรคระบาดมีสงครามโลกมันวุ่นวายเนี่ย ตายกันไปสมากก็มี พวกเราก็ยังดียังแข็งแรงไม่ประมาทละ ประเทศไทยก็ยัง มีบุญคุ้มอยู่เหมือนกันนะถึงจะป่วยก็ยังน้อยนั่นนะ เออประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆกับเจ็บป่วยมากๆกัน นับว่าก็ยังเป็นบุญของประเทศไทยฝึกปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามคนอยู่ประเทศไหนเราก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะฝึกปฏิบัติภาวนา อืม ให้มากทำให้มากเจริญให้มาก แต่ขอให้ทุกท่านเข้าค่ายปลอดภัยแข็งแรงทุกกัน ฝึกปฏิบัติไปจนเข้าใจธรรมะเห็นธรรมะ เราจะน้อมเคารพพระพุทธเจ้าอย่างซาบซึ้งใจศรัทธาเดี๋ยวมั่นคงขึ้นนะ ให้ตั้งใจต่อไปกับพระสัจจวท่านจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ